สวัสดีค่ะพี่น้องขาป๊าป๊าทำอะไรเอ่ย
Mit den Fingern, bitte.
เชฟ
War maximal
อันนั้นของกินเล่นนะคะ ของกินเล่นเนาะ ทอดเฟรน ช์ฟรายกินกับอะไรป๊าป๊า
Pommes frites.
Eat met butter
Und
นะ กินเฟรนช์ฟรายกับหอยพี่น้องคะอบหอยยายจ๋าจะทำน้ำจิ้มแล้วห่อกุ้งห่อหอยสำหรับเรานะ นี่
Ja.
เปิดแล้วเปิดแล้ววันนี้ทำเองเอาอี ลูสติก เขย่าหอย หอยเขย่า เต็มหม้อ ผักผัดเนยอยู่ใต้นะคะ โอเค ป๊าป๊าเอากุ้งใส่ด้วย อุ่นกินครึ่งนึงก่อนเนาะกุ้งนี้นำมาห่อเมี่ยงนะสำหรับเมียนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอุ่นในหม้อหอยเนาะ ใช้แบบนี้เลยป๊าป๊า open open นะ คะ
Groter gepakt.
เขาบอกว่าหยิบเลยนะคะเอามาอุ่นร้อน อีกอเลน ขนุก ดีกันฟอร์มอร์กันอะไรโคนวารมากัน โอ้ น่ากินนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> อุ่นร้อนอันนี้เดี๋ยวจะไว้ ทำกินคนเดียว แซ่บๆตอนกลางวันพรุ่งนี้เนาะ